สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทบทวนนะครับ กฏหมายวิธีสบัญญัติสองนะครับของมสธนะครับ ในหน่วยที่หนึ่งนะครับ สำหรับหน่วยที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของวิธีพิจารณาความนะครับหรือวิธีพิจารณาสามัญในศาลชั้นต้นครับซึ่ง จะอยู่ใน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ในภาคสองนะครับวิธีพิจารณาในศาลชั้นต้นนะครับ ลักษณะหนึ่งนะครับวิธีพิจารณาสามัญในศาลชั้นต้นนะ จะบัญญัติไว้ในมาตรานะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งแปดแปดนะครับ สำหรับหน่วยที่หนึ่งนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามตอนนะครับ ตอนที่หนึ่ง เป็นเรื่องของการยื่นฟ้อง การบรรยายฟ้องและการฟ้องซ้อนนะครับ ในเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องของการทิ้งฟ้องการถอนคำฟ้อง และผลของการทิ้งฟ้องหรือถอนคำฟ้องนะครับ ในตอนที่สามนะครับเป็นเรื่องของคำให้การและฟ้องแย้งนะครับ สำหรับตอนนี้ผมจะพูดถึงตอนที่หนึ่งนะครับตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เราต้องศึกษานะครับเรียนมสธนะครับต้องศึกษานะครับในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับ ของแต่ละหน่วยนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของแต่ละหน่วยจะนำมาออกข้อสอบนะครับเราต้องอธิบายนะครับและตอบได้นะครับ สำหรับข้อหนึ่งนะครับ อธิบายและวินิจฉัยลักษณะของการยื่นฟ้องได้นะครับ แนวคำตอบนะครับก็คือกฎหมายนะครับห้ามไม่ให้ฟ้อง พิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีเป็นครั้งแรกนะครับ ในในศาลโดยศาลอื่นนอกจากศาลชั้นต้นนะครับ ในข้อความตรงนี้นะครับก็จะมาจากมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ พอวิแพ่งมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ห้ามมิให้ฟ้อง พิจารณานะครับ ไม่ให้ฟ้องพิจารณาตัดสินชี้ขาดคดีครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ในศาลหรือโดยศาลอื่นนะครับนอกจากศาลชั้นต้นครับเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดแจ้งเป็นอย่างอื่นครับ ถ้ากฎหมายบัญญัติไว้ชัดแจ้งเป็นอย่างอื่นก็ให้ไปยื่น ที่นั่นนะครับเช่นนะครับ คดีปกครองนะครับก็ไปยื่นที่ศาลปกครองครับ ต่อมานะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคสองนะครับภายใต้บทบัญญัติ ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติในภาคนี้ว่าด้วยคดี <coughs> ไม่มีข้อพิพาท คดีมโนสาเร่คดีขาดนัด และคดีที่มอบให้อนุญาโตตุลาการชี้ขาด การฟ้องการพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีในศาลชั้นต้นนะครับนอกจากจะบังคับตามบทบัญญัติ แห่งภาคหนึ่งนะครับทั่วไปแห่งภาคหนึ่งนะครับ ให้ให้ใช้ บังคับตามบทบัญญัติในลักษณะนี้ด้วย นะครับบทบัญญัติแห่งภาคหนึ่งก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับก็จะมี บัญญัติไว้ในภาคหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของบททั่วไปนะครับตั้งแต่ ในใน ภาคหนึ่งนะครับบททั่วไปก็จะมีอยู่หกลักษณะนะครับ ต่อมานะครับ ข้อสองนะครับอธิบายและวินิจฉัยลักษณะของการ บรรยายฟ้องได้นะครับ แนวคำตอบนะครับ คำฟ้องต้องทำเป็นหนังสือ ต้องแสดงให้ชัดแจ้งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์และคำขอบังคับและข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้นนะครับ ในมาตรา นะครับ หนึ่งเจ็ดสองนะครับได้บัญญัติไว้นะครับภายใต้บทบังคับ ภายใต้บังคับบทบัญญัติมาตราห้าสิบเจ็ดมาตราห้าสิบเจ็ดก็เป็นเรื่องของการร้องสอดนะครับ ให้โจทก์เสนอข้อหาของตนนะครับโดยทำเป็นคำฟ้องเป็นหนังสือ ยื่นต่อศาลชั้นต้นนะครับ ต้องยื่นต่อศาลชั้นต้นนะครับ คำฟ้อง ต้องแสดงให้ชัดแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์และคำขอบังคับ ซึ่งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้น ให้ศาลตรวจคำฟ้องนั้น แล้วรับไว้หรือให้ยก หรือให้คืนตามบทบัญญัติมาตราสิบแปดนะครับเรื่องนี้นะครับก็ หลังจากที่ยื่นฟ้องไปแล้วนะครับศาลก็จะทำการตรวจคำฟ้องนะครับถ้า เรียบร้อยนะครับก็จะรับไว้นะครับถ้าไม่เรียบร้อยให้ยกเสียนะครับกรณียกให้ยกนะครับก็คือไม่รับ คำฟ้องนะครับก็คือเป็นกรณีที่ยื่นผิดศาลครับศาลไม่มีเขตอำนาจนะครับก็ต้องยกนะครับ ต่อมานะครับให้คืนไปนะครับในกรณีที่ คำฟ้องเคลือบคลุม ไม่ชัดแจ้งหยาบคายนะครับ หรือไม่ชำระค่าธรรมเนียมศาลก็ดำเนินการชำระให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะบัญญัติได้ไว้ในมาตราสิบแปดนะครับเดี๋ยว ผมมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาขยายความหน่อยนึงนะครับสภาพแห่งข้อหานะครับมันคืออะไรนะครับสภาพแห่งข้อหานะครับ ต้องพิจารณาเบื้องต้นนะครับว่าเป็นการฟ้องเกี่ยวกับข้อหาเรื่องอะไรเช่นนะครับ ฟ้องเกี่ยวกับผิดสัญญา ละเมิด หรือเกี่ยวกับทรัพยสิทธิ์นะครับสิทธิเหนือทรัพย์ต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดในตรงนั้นนะครับต้อง อ้างว่าผิดสัญญาในข้อใดนะครับหรือละเมิดในส่วนใดนะครับ หรือ มีทรัพยสิทธิ์เหนือทรัพย์มีสิทธิ์เหนือทรัพย์ในเรื่องใดนะครับ ต่อมานะครับคำขอบังคับนะครับคำขอบังคับนะครับ จะมีอยู่ใน ท้ายคำฟ้องนะครับ ซึ่งแบบพิมพ์ของศาลก็จะมีอยู่นะครับแบบพิมพ์ของศาลก็จะมี เยอะอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ทำลิงก์ไว้นะครับแบบพิมพ์ของศาลแบบต่างๆนะครับเอาไว้ดูนะครับ ต้องมีคำขอบังคับนะครับอย่างเช่นนะครับให้บังคับให้จำเลยกระทำการใดนะครับไม่กระทำการใดนะครับ อย่างเช่นฟ้องขับไล่นะครับก็ต้อง บังคับให้จำเลยออกจาก ที่พิพาทนะครับเราต้องระบุไปให้ชัดนะครับคำขอบังคับนะครับหรือฟ้องให้เพิกถอนใบอนุญาตต่างๆนะครับหรือ ฟ้องให้ส่งมอบทรัพย์สินนะครับ ก็ต้องให้จำเลยส่งมอบทรัพย์สินนะครับ ต่อมาข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหานะครับ ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักของของข้อหาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็คือเป็นต้องกล่าวมานะครับในคำฟ้องนะครับแสดงถึงการกระทำที่เป็นมูล ให้จำเลยต้องรับผิดชอบนะครับ หรือเป็นการโต้แย้งสิทธิ หน้าที่ตามกฎหมายแพ่งนะครับ สภาพของข้อข้อหานะครับ เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับ สภาพแห่งข้อหา ข้ออ้างอาศัยเป็นหลักแห่งข้อหานะครับเพราะอะไรนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของข้อสามนะครับอธิบายและวินิจฉัยลักษณะของฟ้องซ้อนได้ฟ้องซ้อนนี่ครับ ก็ไม่มีข้อยุ่งยากอะไรนะครับหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับก็ คดีอยู่ในระหว่างพิจารณานะครับนับตั้งแต่โจทยื่นคำฟ้องนะครับไม่ต้องสนใจว่าศาลจะรับฟ้องหรือไม่นะครับไปจนถึงก่อนศาลพิพากษานะครับ คือ คดีอยู่ระหว่างพิจารณานะครับนี่คือคดีอยู่ระหว่างพิจารณานะครับ ข้อสองโจทก์คนเดียวกันยื่นฟ้องจำเลยคนเดียวกันนะครับ สามหลักเกณฑ์ที่สามนะครับเป็นคำฟ้องเรื่องเดียวกันนะครับ ซึ่ง มาตราหนึ่งเจ็ดสามนะครับ วรรคสองอนุหนึ่งนะครับบัญญัติไว้นะครับ ในเรื่องของ การฟ้องซ้อนนะครับ หลักเกณฑ์การฟ้องซ้อนนะครับ